สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับรายการ IXIstorm นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำช่องตัวอย่างแสดงวิดีโอนะครับ แบบนี้ครับ มีคนมาขอนะครับ วันนี้ผมก็จัดไปเลยครับ อ่าครับ ก็ผมจะเริ่มตั้งแต่แรกๆนะฮะ ให้มาตรงนี้นะครับ คลิกแก้ไขฮะ แก้ไขการนำทางช่องนะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าต่างออกมาแบบนี้ครับ ให้กดเปิดใช้งานครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองช่อง หรือว่าจะติ๊กเพิ่มนี้ก็ได้นะครับ ตามความสะดวกครับ แล้วก็เปิดใช้งานสองอันเลยครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ รอครับ จากนั้นมันก็จะมีเนี่ยฮะ ให้แสดงตัวอย่างฮะ เลือกเลยครับ อย่างผมก็จะเอา intro เวอร์ชันใหม่ของผมนะฮะ ก็บันทึกครับ อ่า ได้มาแล้วครับ แล้วก็เพิ่มส่วนต่างๆของการจัดการหน้าช่องของเรานะครับ ผมก็จะเอาการอัปโหลด เพิ่มไปเรื่อยๆครับ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆครับ ทีนี้ผมก็จะเอา เอาเป็นโมจิแล้วก็เอาเป็นการติดการติดตาม โอเค ก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ก็พยายามจะแคสเกมต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามกับกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Could you be more obscene?